สวัสดีครับกองการศึกษาศาสนา และวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนตำบลทับสวายขอรายงานผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2566 ดังต่อไปนี้ งานระดับก่อนวัยเรียนและประถมศึกษาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลทับสวายจัดประสบการณ์การเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญประกอบด้วยด้านการพัฒนาทั้ง 4 ด้านคือด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม และด้านสติปัญญาผ่านการเรียนรู้ของท้องถิ่น และธรรมชาติรอบตัวนอกจากนี้ยังมีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการจัดการเรียน การสอนเช่นส่งเสริมการปลูกต้นไม้ และพืชผักสวนครัวเพื่อเป็นต้นแบบในการสร้างความยั่งยืน รวมถึงองค์ความรู้ของปราชญ์ชาวบ้านในท้องถิ่น มีการจัดกิจกรรมในการส่งเสริมความกล้าแสดงออกทั้งกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น วันเด็กวันแม่วันพ่อหรืองานประเพณีของท้องถิ่น เช่น ประเพณีกุ้มข้าวใหญ่ ตำบลทับสวายประเพณีแห่เทียนพรรษานอกจากนี้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลทับสวายยังสอดแทรกการดูแลสุขภาพอนามัยของเด็ก เช่น สุขภาพฟันและช่องปากการป้องกันควบคุม โรคติดต่อและไม่ติดต่อรวมถึงการป้องกันอุบัติเหตุต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกับเด็ก ผ่านการจัดกิจกรรมร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง งานกีฬาและนันทนาการ องค์การบริหารส่วนตำบลทับสวายได้รับเกียรติ เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาท้องถิ่น สัมพันธ์อำเภอห้วยแถลงครั้งที่ 14 โดยมีนักกีฬาประกอบด้วยภาคประชาชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จำนวน 12 แห่งเข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งเป็นการขับเคลื่อนเครือข่ายการออกกำลังกายและการเล่นกีฬาของประชาชนในพื้นที่อำเภอห้วยแถลงเกิดการตื่นตัวในการรักษาสุขภาพของประชาชน สร้างความรักความสามัคคี และเป็นการบูรณาการความร่วมมือระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่จะร่วมมือในการดูแลและแก้ไขปัญหาของประชาชนในพื้นที่นอกจากนี้องค์การบริหารส่วนตำบลทับสวาย ยังได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านทับสวาย ซึ่งเป็นสถานศึกษาในพื้นที่ตำบลทับสวายอีกด้วย งานส่งเสริมศาสนาและวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น โครงการประเพณีวันสงกรานต์วันผู้สูงอายุเป็นประเพณีที่สำคัญของชาวไทย ซึ่งตำบลทับสวายได้มีการจัดกิจกรรมทุกปี ซึ่งในกิจกรรมจะมีการประกอบพิธีทางศาสนาการสรงน้ำพระพุทธรูปการสรงน้ำพระภิกษุสงฆ์และการรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสันทนาการสำหรับครอบครัวและผู้สูงอายุได้ร่วมเล่นเกมและกิจกรรมที่สนุกสนานของผู้สูงอายุทุกหมู่บ้าน นอกจากนี้ยังมีการแห่ขบวนสงกรานต์ตำบลทับสวายประจำปี 2566 เพื่อให้ประชาชน ได้สรงน้ำพระพุทธรูปพระภิกษุสงฆ์รดน้ำขอพรผู้สูงอายุและขบวนนางสงกรานต์ของทุกหมู่บ้าน ประเพณีวันเข้าพรรษาจะเป็นการแห่เทียนพรรษาไปยังศาสนสถาน ในตำบลทับสวาย ซึ่งจะมีการถวายเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝน ประกอบด้วย วัดโคกโพคาวัดบ้านสะทอง ที่พักสงฆ์บ้านบุตรเภาและที่พักสงฆ์เอราวัณ โครงการประเพณีบวงสรวงท้าวสุรนารี องค์การบริหารส่วนตำบลทับสวายได้จัดกิจกรรมน้อมรำลึกถึงคุณงามความดีของท้าวสุรนารีณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีตำบลทับสวาย โดยจะมีกิจกรรมทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์การบวงสรวงดวงทิพย์วิญญาณท้าวสุรนารี และการรำบวงสรวงของสตรีชาวตำบลทับสวาย ซึ่งประเพณีดังกล่าว เป็นประเพณีประจำจังหวัดนครราชสีมา โครงการประเพณีกุ้มข้าวใหญ่ตำบลทับสวายประจำปี 2566 เป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่งดงามเก่าแก่ และการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของบรรพบุรุษ โดยในปีนี้จะมีกิจกรรมที่หลากหลายตั้งแต่เริ่มต้นของการจัดงาน ประกอบด้วยการเตรียมแปลงเพาะปลูกแปลงนาข้าวสาธิตการหว่านเมล็ดข้าวชนิดต่างๆ การตกกล้าเพื่อนำมาใช้ในกิจกรรมดำนาตามวิถีดั้งเดิม กิจกรรมลงแขกเกี่ยวรวงข้าวมงคล และการขอขมาพระแม่โพสพ การจัดทำปราสาทรวงข้าวที่มีความยิ่งใหญ่สวยงามเป็นเอกลักษณ์ พิธีอัญเชิญองค์พระอุปคุตเพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล ในการจัดงานขบวนแห่ประเพณีกุ้มข้าวใหญ่ ประจำปี 2566 ที่มีความยิ่งใหญ่งดงาม เป็นเอกลักษณ์ นั่นคือการรวมบุญของประเพณีต่างๆ เข้าไว้ด้วยกันการประกวดธิดาขวัญข้าวของแต่ละหมู่บ้าน การประกวดการรำพื้นถิ่น และในปีนี้ประธานในพิธีเปิดงานได้รับเกียรติ จากนายสยามสิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาในพิธีเปิดงานโดยมีภาคส่วนต่างๆ ให้การต้อนรับ ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชน ในการจัดงานประเพณีกุ้มข้าวใหญ่ตำบลทับสวายนั้น เป็นการสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน และท้องถิ่น สร้างชื่อเสียง ให้กับชาวตำบลทับสวาย และอำเภอห้วยแถลงผ่านสื่อสารมวลชนหลากหลายสำนัก อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและการกระจายรายได้ให้กับประชาชนอีกด้วย กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมยินดีให้บริการครับ